สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอนำเอาต้นไม้สวยๆมาฝากอีกนะคะ ก็สำหรับแก้วกาญจนาหรือว่าอโกนิมานะคะ ได้ชื่อว่าเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามที่ใบนะคะ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับค่ะ มีทรงพุ่มที่สวยงาม ขนาดก็เล็กกระทัดรัดนะคะ ใบมีสีและลวดลายที่หลากหลายค่ะ ก็สำหรับอโกนิมานี่ก็ในปี 2000 นะคะ ชมรมผู้พัฒนาพันธุ์ไม้ประดับก็ได้ขอพระราชทานชื่อไทย จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรนะคะ เมื่อครั้งที่ยังดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมกุฎราชกุมาร และพระราชทานชื่อว่าแก้วกาญจนาค่ะ เมื่อวันที่ 7 กันยายนนะคะ ปี 2549 ซึ่งก็มีความหมายว่างดงามสว่างไสว มีความสุขสว่างดุจดั่งทอง ตามลักษณะสีสันของใบของอโกนิมาก็จะมีลูกผสมที่นักปลูกเลี้ยงก็ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาค่ะ การผสมพันธุ์ก็จะคือ ให้เป็นลูกผสมที่มีใบสีแดง แม่พันธุ์ที่ใช้ก็จะใช้โพบัลลังก์นะคะ และขันหมากชาววัง ซึ่งทั้งสองพันธุ์นี้ก็จะแต่งแต้มลักษณะสีแดงบนใบให้แก่ลูกผสมนั่นเองนะคะ ในชื่อสามัญอโกนิมา เขียวหมื่นปีนะคะ หรือว่าชื่อ Chinese Evergreen ค่ะ ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Aglaonema modestum วง Araceae นะคะ เป็นวงว่านค่ะ สำหรับชื่อภาษาอังกฤษ มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกคำว่า agros แปลว่าแสงสว่างหรือความสดใส ส่วนคำว่านิมาแปลว่าทีหรือว่าเส้นใยบางๆ เป็นเกลียว สำหรับการนำมาตั้งชื่อสายพันธุ์เป็นภาษาไทย ก็สื่อความหมายเป็นไม้มงคลทางโชคลาภช่วยเสริมสิริมงคล และให้โชคลาภกับผู้ปลูกนะคะ เช่นชื่อกวักมหามงคล บัลลังก์ทับทิม บัลลังก์ทอง หยกกาญจนา สำหรับในช่วงแรกๆ ใบก็จะมีสีเขียว แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา ที่มีสีสันแปลกตาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนแก้วกาญจนาหรืออโกนิมากลายเป็นไม้เพาะเลี้ยงที่นิยมเพาะเพื่อความสวยงาม ก็จัดเป็นไม้มงคล ใช้ใบสำหรับประกอบการจัดดอกไม้ มีความนิยมทั่วทั้งตลาดในและต่างประเทศเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดอินโดนีเซียนะคะ ก็เป็นตลาดส่งออกที่มีความสำคัญนอกไปจากตลาดอื่นก็จะเป็นเช่น ฟิลิปปินส์ มาเล ก็นิยมนะคะ ใช้เป็น ต้นไม้ประดับตกแต่งสวนอาคารสถานที่ต่างๆ ทั้งในและนอกอาคารไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน โรงแรม หรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ ที่สำคัญค่ะ นักวิจัยก็ยังระบุว่าเป็นไม้ที่สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ลดและกำจัดสารพิษ เป็นพืชที่ช่วยในการฟอกอากาศค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้วัสดุในอาคารพวกนั้นนะคะ ดูดซับเอา กลิ่นหรือสารพิษออกมาได้เลยนะคะ ถือได้ว่ามีประสิทธิภาพในการดูดซับมลพิษภายในอาคาร จึงกลายเป็นคุณสมบัติโดดเด่นนะคะ เป็นที่ต้องการแสวงหาของผู้นิยมไม้ประดับตกแต่งเลยค่ะ สำหรับอาโกนิมานะคะ เป็นไม้ป่าพื้นเมืองของประเทศแถบเอเชียตอนใต้ค่ะ ลักษณะของต้นอาโกนิมาที่ดีนะคะ มีใบสีแดง ยิ่งแดงยิ่งราคาสูง นอกจากนั้นก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงต้องสวย ใบจะเป็นรูปหัวใจ ก้านและใบสั้นตั้งประมาณ 45 องศานะคะ แสงแดด อาโกนิมาจะไม่ชอบแสงแดดที่จัดเกินไปนะคะ จะทำให้ใบไหม้หรือสีมันซีดลงนะคะ สีไม่สดใสก็ควรที่จะใส่ กระถางอาโกนิมาในที่ร่มรำไรค่ะ และการเพาะเลี้ยงอโกนิมานะคะ ถ้าปลูกเลี้ยงในที่แสงสว่างมาก ใบจะชูตั้งขึ้น ใบอาจจะสั้นลง แต่ก็ให้สีสวยสดใส ถ้าปลูกเลี้ยงในที่แสงสว่างน้อย ใบก็จะลู่ลาบลงขนานกับพื้นค่ะ ใบจะยืดยาว สีไม่สดใส ควรเลี้ยงที่ แสงแดดราวๆ 30-40% นะคะ เป็นแสงที่สม่ำเสมอรอบลำต้นค่ะ หากได้แสงที่เพียงพอด้านใดด้านหนึ่งก็จะทำให้ต้นเอียงไปตามแสงที่มากกว่านะคะ ก็ทำให้ ใบไหม้ถ้าเกิดถูกแสงที่มากและนานนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ใช้การแตกหน่อก็ได้ค่ะ การแตกหน่อยอดใหม่ก็จะเกิดตรงด้านข้างนะคะ เหนือดิน ของตอต้นนะคะ ทำให้เกิดเป็นพุ่มกว้างออกมานะคะ สามารถที่จะแยกเอาไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้นะคะ เลือกยอดใบที่มีประมาณ 2-3 ใบ แล้วก็มีรากแล้วนะคะ ใช้มีดคม แล้วก็สะอาดค่ะ ตัดตรงรอยต่อตรง ระหว่างต้นเดิมกับหน่อใหม่ที่แตกออกมานะคะ แล้วก็ใช้ปูนแดงทารอยแผลที่ตัด ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ แล้วก็นำไปปลูกในวัสดุปลูกต่อไปได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นการปักชำยอดค่ะ วิธีนี้ก็ใช้กับต้นไม้ขนาดใหญ่ สูงชะลูด แต่ว่าขาดความสวยงามนะคะ เลือกยอดที่สมบูรณ์ค่ะ 4-5 ใบนะคะ ใช้มีดคมสะอาดตัดส่วนยอดให้แผล อยู่ชิดกับข้อต้นให้มากที่สุดเลยค่ะ ตัดใบออกสัก 2-3 ใบค่ะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ นำไปปักชำ ในขุยมะพร้าวผสมกับขี้เถ้าแกบค่ะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นขุยมะพร้าวผสมกับทรายหยาบนะคะ วางไว้ที่ร่ม แล้วก็รดน้ำรักษาความชื้นให้สม่ำเสมอค่ะ ใช้เวลา 20-30 วันนะคะ ก็จะมีรากงอกออกมาก็สามารถย้ายลงปลูกในดินได้ต่อไปนะคะ ในบ้านเรานะคะ ประเทศไทยเราก็จะมีเซียนอโกนิมาหลากหลายท่านที่สามารถผสมพันธุ์แล้วก็ได้สายพันธุ์ใหม่ๆที่สวยแปลกตา แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ท่านก็บอกว่า สำหรับอโกนิมาแล้วเสน่ห์ของเขาจะอยู่ที่ความสวยงาม การดูแลและลูกไม้ที่ได้ก็จะมีลักษณะของใบและก้านที่มีสีสันสวย เป็นที่น่าค้นหานะคะสำหรับพวกที่เป็นเซียนไม้ค่ะ ก็จะได้ลายและสีสันที่แปลกใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ยากนะคะสำหรับวัสดุที่ใช้ปลูกค่ะ ก็ใช้วัสดุที่โปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ จะทำให้ต้นเนี่ยโตเร็วรากก็ไม่เป็นโรคเน่าง่ายค่ะ ก็ใช้เป็นชิ้นมะพร้าวสับขนาดใหญ่แกลบดิบเก่านะคะ หรือว่าแกลบดิบที่ทิ้งไว้ 3-4 เดือนค่ะ และก็ใบก้ามปูนะคะ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 หรือว่าอาจจะผสมเศษของถ่านหินเข้าไปก็ได้นะคะ สักครึ่งหนึ่งค่ะ ควรจะเปลี่ยนดินในทุก 6 เดือนนะคะ เพื่อให้อโกนิมามีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ แล้วก็เลือกใช้วัสดุที่สะอาดนะคะ ป้องกันการเกิดโรคนะคะ แล้วก็การวางกระถางก็ไม่ควรวางไว้บนพื้นดินหรือว่าพื้นแฉะค่ะ ต้องมีการระบายน้ำที่ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันการเกิดโรคค่ะ ส่วนการให้น้ำค่ะ ก็จะชอบ สภาพที่มีความชุ่มชื้นแต่ต้องไม่แฉะนะคะ รดน้ำควรจะรดด้วยเครื่องปลูกอะค่ะ เป็นวันละครั้งก็พอนะคะ ถ้าน้ำมากไปก็จะทำให้รากเน่าแล้วก็ตายได้นะคะ สำหรับการใส่ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตร 14 14 14 ค่ะ ก็โรยรอบต้นได้เลยนะคะ หลังจากปลูกแล้วก็อัตราต่างๆ ก็จะเป็นประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ในถ้าขนาดใหญ่ขึ้นก็ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็ทุก 3 เดือนนะคะ ร่วมกับการเปลี่ยนวัสดุปลูกก็ดีเลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรตัดใบที่เป็นโรคทิ้งไว้บริเวณต้นที่เป็นโรคเดิมนะคะ เพราะจะทำให้สปอร์ของเชื้อราแพร่กระจายไปติดกับต้นอื่นที่ข้างเคียงด้วยค่ะ อ้อศัตรูตัวสำคัญของอโกนิมานะคะ เพลี้ยแป้งค่ะ เป็นแมลงปากดูดค่ะ ที่ดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชทำให้บริเวณที่ เข้าไปดูดนั้นก็ถูกทำลายกลายเป็นสีเหลือง ใบก็จะเหี่ยวร่วงนะคะ ก็เกิดการชะงักการเจริญเติบโตเลยค่ะ จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ อยู่บริเวณซอกใบหรือโคนต้น ลักษณะจะเป็นแบบกลมๆอ่อนนุ่มเป็นคล้ายๆผงสีขาวค่ะ ก็จะมีการถ่ายมูลน้ำหวานของเพลี้ยแป้งไว้นะคะ พอมาเจอกับสปอร์ที่เป็นเชื้อราในอากาศก็ทำให้เกิดราดำคลุมต้น ใบก็จะเสียไม่สวยเลยค่ะ ต้องระวังให้ดีนะคะ ที่จริงแล้วคือเพลี้ยแป้งจะเป็นแมลงที่คอยดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ยอดใบอ่อน หรือว่าใต้พุ่มใบนะคะ แต่ก็อาศัยตัวมดนี่ค่ะ เป็นตัวคอยคาบเพลี้ยแป้งไปวางบนยอดไม้ เสร็จแล้วก็มดก็จะกินน้ำหวานของเพลี้ยที่ถ่ายออกมาค่ะ วิธีกำจัดก็คือต้องกำจัดมดไปก่อนนะคะ ก็ต้องเป็น ตัดในส่วนที่มีเพลี้ยแป้งอะค่ะออกไปนะคะ แต่ถ้าระบาดมากก็ต้องใช้ สารช่วยป้องกันกำจัดศัตรูพืชค่ะ ที่นิยมก็คือเป็นน้ำส้มสายชู1ฝานะคะ ผสมกับน้ำเปล่า 2-3 ลิตรค่ะ ให้เจือจางลงนะคะ ผสมกับน้ำยาล้างจานอีกสักเล็กน้อยนะคะ ฉีดพ่นที่ตัวเพลี้ยค่ะ ไม่นานเพลี้ยก็จะหายไปเองนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับไม้มงคลที่สวยงามก็ขอให้ท่านได้รับชม แล้วก็ติชมด้วยนะคะ ขอให้ติดตามกันต่อไปค่ะ ชอบใจ ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจและหาต้นไม้สวยๆมาฝากท่านผู้ชมต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ